อวยพรย้อนหลังนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ทั้งมาริโอแล้วก็คุณผัดไทยนะคะ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะกองนี้เขาใส่ใจสุขภาพนักแสดงดีนะคะแต่ถ้าป่วยไปคงอยากจะไปหาหมอคนนี้กันค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คือคุณหมอเจมส์มานะคะ จากละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ
ค่ะ
มารับบทเป็นคุณหมอนะคะ ส่วนฉากนี้ที่จะให้ชมกันเนี่ยไม่ได้ง่ายเลยเพราะต้องสาธิตการล้างไตให้กับผู้ป่วยด้วย
ค่ะ
ไปดูลีลาคุณหมอคนนี้กันค่ะ
เป็นครั้งแรกสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์ มาร์ที่ต้องสวมบทบาทการเป็นคุณหมอเต็มตัวในละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ซึ่งงานนี้เจมส์ที่รับบทหมอสัตวรรษก็ต้องมาเข้าฉากเพื่อสอนคนไข้ให้รู้จักวิธีการล้างไตด้วยตัวเอง โดยมีนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ที่รับบทอนุสยาภรรยาของหมอสัตวรรษตามมาป่วนสามีถึงโรงพยาบาลค่ะ งานนี้หมอเจมส์จึงถือโอกาสแกล้งสาวคิมกลับ โดยจับเป็นตัวช่วยเพื่อสาธิตวิธีล้างไตให้คนไข้ดู ซึ่งก่อนถ่ายทำฉากนี้ เจมส์ก็ต้องไปศึกษาและคอยแอบจำบุคลิกของคุณหมอตามโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเข้าฉาก และการรับบทบาทเป็นคุณหมอในละครเรื่องนี้
เจมส์ตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องแล้วก็คือทำการบ้านมา คือไปโรงพยาบาลมาไปดู survey อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับ ไปโรงพยาบาลไปศึกษาว่าโรงพยาบาล รัฐเป็นยังไงบ้างครับแล้วก็
อ่า
คุณหมอปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเราก็พยายามจำ character ของคุณหมอปัจจุบันที่อายุใกล้ๆกับเราอะครับที่เป็นอาจารย์หมอด้วยนำมาใช้นี่น่าจะเป็นฉากหมอที่หมอที่สุดเนาะสำหรับผมคือเกือบยากที่สุด
พูดเยอะ
พูดเยอะที่สุดในพูดในสิ่งที่มันเป็น fact และเป็นข้อมูลจริงด้วยครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราต้องทำการบ้านกันมาค่อนข้างจะเยอะไม่ว่าจะเป็นผมพี่แอนพี่โอทีม art ทุกคนต้องช่วยกันทำที่ฉากนี้เราก็เลยเหมือนเอาคืนครับมาเป็นหนูทดลองเราก็เลย จัดซะเลยจับท้องทำนู่นทำนี่ที่เราไม่เคยทำมาก่อน
ล้างมืออะไรอย่างเงี้ย
ล้างมือใช่แล้วก็
อันนี้น่าจะฟินกัน
จากของผมที่ผมรู้สึกว่าให้ความรู้กับผมเยอะมากครับแล้วก็ผมก็หวังว่าการบ้านที่พวกเราทุกคนได้ทำกันมาจะทำให้คนดูดูแล้วสนุกฟินแล้วก็ได้ความรู้ด้วยครับ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ให้ความรู้บวกกับความกุ๊กกิ๊กน่ารักของคู่พระนาง ในละครเรื่องเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ซึ่งตอนนี้ก็ปิดกล้องถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ณัฐวรัญญามหิทธิรายงาน
เป็นการล้างไตที่ฟินมากเลยนะคะ เป็นไงคะ ออร่าคุณหมอเจมส์มา
เมื่อกี้ติดใจฉากล้างมือ ไม่ได้ล้างไตแต่ล้างมือ
ฉาก
<laughs> ค่ะ ไปที่อีก